ตลาด SUV เมืองไทยเดือดแน่ ถ้าพี่โตมาทรงนี้เปลี่ยนจากรุ่นโฉมปัจจุบันเป็นแพลตฟอร์มใหม่ TNGA วันนี้พาโนนเข้ามาวิเคราะห์กัน Toyota Fortuner นะครับ รุ่น All New นะครับ ถ้าได้แพลตฟอร์ม TNGA นะครับ เราจะได้อะไรบ้าง สำหรับจุดเด่นของโครงสร้างตัวนี้นะครับ จะเป็นการออกแบบตัวถังห้องโดยสารนะครับ ให้เหมาะกับสรีระของผู้ขับขี่นะครับ รวมถึงนะครับ ด้านหน้าของรถนะกระจกของรถจะต่ำลงนะครับ แล้วก็เสา A จะบางลงนะครับ ช่วยให้วิสัยทัศน์ในการขับขี่ที่กว้างขึ้นนะครับ ด้วยมุมมองที่โปร่งแล้วก็โล่งนะครับ ลดจุดอับสายตานะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรมาบดบังสายตาของผู้ขับขี่นะครับทำให้รู้สึกมั่นใจในการขับขี่นะครับ TNGA นะครับจะมาพร้อมกับการออกแบบช่วงล่างใหม่นะครับ จะช่วยให้ในเรื่องของความนุ่มนวลในการขับขี่ รวมถึงการนั่งของผู้โดยสารนะครับ ช่วยลดแรงกระแทกนะครับ ระบบกันสั่นสะเทือนนะแบบปีกนกคู่นะครับ รวมถึงการทำงานอย่างอิสระของล้อทั้งซ้ายทั้งขวานะและเราจะได้ใช้รถยนต์ที่มีโครงสร้างแพลตฟอร์มที่มีน้ำหนักเบา แต่ว่าแข็งแรงมีความปลอดภัยสูง และได้ใช้โครงสร้างมาตรฐานสากลที่เหมือนกันทั่วโลก เท่ากับว่า TNGA จะทำให้เราได้ใช้รถยนต์ Toyota สเปคเดียวกันเหมือนกับที่อเมริกาแล้วก็ที่ยุโรป การออกแบบภายนอกของ TNGA ได้พัฒนาประสิทธิภาพให้ง่ายต่อการออกแบบมากขึ้น พูดง่ายๆก็คือแพลตฟอร์ม TNGA สามารถออกแบบรถได้อย่างอิสระ ไม่มีข้อจำกัด ส่งผลให้รถยนต์ที่ใช้แพลตฟอร์มใหม่ตัวนี้มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเฉียบคมสวยงาม และสมบูรณ์แบบลงตัว ประสิทธิภาพภายในห้องโดยสารก็จะมีความปลอดภัยสูงคล่องตัว โดยพื้นฐานตัวถัง TNGA จะทนแรงบิด มากกว่าตัวเดิมถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ TNGA ออกแบบให้ตัวถังมีจุดศูนย์ถ่วงต่ำ ดังนั้นรถยนต์ที่ใช้แพลตฟอร์มตัวนี้ก็จะมีสัดส่วนเหมือนกับรถมันโหลดลง แล้วก็อาการโคลงเคลงของรถก็จะหายไปสำหรับรถที่ใช้ในตัวแพลตฟอร์มตัวนี้ ที่มีจำหน่ายในบ้านเราปัจจุบันที่ Toyota สร้างบนแพลตฟอร์ม TNGA ก็จะมีตัว Camry All New Corolla Altis All New Corolla Cross รวมถึงตัว ซี เอช อาร์ วี แล้วถ้าพี่โตนำแพลตฟอร์มตัวนี้มาใส่ในตัวกระบะ Hilux รวมถึงตัว Toyota Fortuner ภายในก็จะดูกว้างขึ้นใหญ่ขึ้น ทั้งผู้ขับขี่ผู้โดยสารก็จะนั่งอย่างสบายขึ้น รวมถึงตัวเครื่องยนต์ก็มีข่าวว่าจะใช้เครื่องยนต์ตัวเดิม สองจุดสี่ แล้วก็ สองจุดแปด ลิตร ในส่วนพละกำลัง ถ้าบวกกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าหรือว่าเป็นรุ่นไฮบริดหรือว่าไฮบริดก็จะมีพละกำลังเพิ่มขึ้น ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าพละกำลังของทั้งสองเครื่องยนต์นี้ก็ไม่ได้ด้อยกว่าคู่แข่งแต่อย่างใด สาวกพี่โตคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ